ค่อยๆกิว ค่อยๆกินสิลูก เราต้องให้อาหารกิวทุกๆหกโมงเย็นนะครับ กับมื้อเช้า เจ็ดโมงตรง วันละสองมื้อเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนจะกินอาหารบัฟนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาให้เป็นอาหารเม็ดผสมกับเนื้อไก่บดนะครับ เกล เกล คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยดิ คุยหน่อย คุยหน่อยดิ ถ้าเป็นหมาบางตัวนี่ ถ้าเป็นสุนัขบางตัว เขากำลังกินอยู่แล้วเราจะไปเล่นไม่ได้นะครับ อันตราย แต่กิวนี่ เราไม่สนใจเรื่องอื่นนะ นอกจากเรื่องกิน มาอิ่มแล้วกินน้ำอ่ะ
โอ้ พี่วานถามอยู่ว่าทำอะไร วากิววู่วามเหรอ
วากิวอู้วาม
ถ่ายไปก่อนแหละเดี๋ยวจะได้เห็นบอสกันมาถ่ายบอสกันหน่อย เขาต้องทำหน้าเขาเป็นคนแย่ว่ะ พี่กวนรู้เลยนะว่าก้อนมาทำอะไรอยู่ มาดูดิ นี่นี่นี่ก็
โอ้ ก็ช่วยกูยกนี่แป๊บนึง
ได้เลย เนี่ยต้องมีเสียงเสียง